กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวย1 ครั้งที่ 30 วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายนิวารณสมัทธัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภานะ อัตถุตระสตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสิยานุภาเวนะ เกตมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธัมม ขันธานุภาเวนะนว โลกุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะรัตนัตย สรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปัฏฐ วทุคะโทมนัสสุปายาสา วินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสปัต พตะวนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต นักขัตตะยัคขภูตานังปาปะคหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตตะยัคขภูตานังปาปะคหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตตะยัคขภูตานังปาปะคหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยยะ นัปปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามะนุพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ นามะ มนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวาปาปกัง วาตัสสะทายาโทภวิสสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อารเม ตัตระโข ภควา ภิกขู อามันเตสิ ภิกขโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ เอตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะ เอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตเม เอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชฌติ นะปาปกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสสะอัคคิวาวิสังวาสัทถังวากมติ ตุวตังจิตตังสมาธิ ยติมุขวันโนวิปสีทติ อสัมมุระโหกาลังกโรติอุตริงอปปติ วิชันโต พรัมมโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเว เจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะ อิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กติหากเรหิอโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กติหากเรหิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กติหากเรหิทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากเรหิอโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากเรหิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากเรหิทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิปัญจหากเรหิอโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิสัตตหากเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อนะริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพเทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพมนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตูติ อิเมหิ สัตตหากะเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิ ทัสหากะเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ สัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ สัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะ สัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ สัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ สัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ สัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะ สัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะ สัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ สัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะ สัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะ ทิสายะ ปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ ปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะ ปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ ปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ ปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ ปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะ ปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะ อนุทิสายะ ปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ ปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะ ปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขิณายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขิณายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ Sabbe heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti. Sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā apīḷanāya, upaghātaṃ vajjetvā anupaghātena, santāpaṃ vajjetvā asantāpena, pariyādānaṃ vajjetvā apariyādānena, vihesaṃ vajjetvā avihesāya, sabbe sattā averino hontu mā verino, sukhino hontu mā dukkhino, sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe sattā mettāyatīti mettā, taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto, sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti, mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. Mettābrahmavihārabhāvanā niṭṭhitā. Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ